สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nucky TV นะครับผมมาครับอัปเดตของวันนี้มีนักเตะรายวันมาอีกแล้วเป็นดิมิทรีปาเยตนะบนหน้าจอ แล้วเป็นรูปเนี่ยเป็นปาเยตที่ใส่หมวกซานตาคลอสนะครับเข้าช่วง คริสต์มาสด้วยนะครับ EA เข้าใจเล่นซะด้วย แล้ววันนี้มีแพ็ค SBC เป็น 85 บวก double upgrade นะครับ เดี๋ยวดูค่าทำให้ ค่าทำเป็น rate 84 นะครับ ใช้นักเตะ rate 86 บวก 1 ใบ แพ็คนี้เดี๋ยวผมทำเปิดให้ดูด้วยนะครับ แพ็คนี้ เปิดลุ้นกันหน่อย แล้ววันนี้มี SBC Token มา 1 ใบนะครับ เป็นคริสต์มาสเชียร์ นะ พร้อมกับแพ็ค Rare Player Pack นะ รู้สึกว่าจะเป็นแพ็ค trade ได้นะครับ ส่วนทำยังไงเดี๋ยวดูให้ ตรงนี้ ใช้นักเตะสัญชาติเดียวกันได้ไม่เกิน 5 ใบนะครับ ลีกเดียวกันขั้นต่ำ3ตัวนะครับ ใช้การ์ด rare 1 ใบขึ้นไปครับ rate 75 บวก เคมี 22 บวกนะครับ ตรงนี้ นะครับก็ได้โทเค็นใบ 1 ใบ อ่ะ มาดูปาเยตก่อนนะครับ 2 quest ค่าทำ rate 83 quest 1แล้วก็ rate 85 quest 1เหรอ อ๋อ แต่ผมว่าตอนนี้นักเตะ rate พวก 85 ราคาน่าจะไม่แพงนะ ผมว่าตัวนี้น่าจะไม่น่าเกินแสน ไม่น่าถึงแสนนะตัวนี้ เดี๋ยวดู stat หน่อย ดิมิทรี work rate high medium นะ skill move 4 ดาว เท้า 4 ดาวนะ ปาเยต ตำแหน่งเป็น CAM เป็น ST ได้ เป็น LW ได้ นะครับ ความเร็ว 90 88 ตรงนี้ finishing 85 shot power 93 นะครับ long shot 90 นะครับ โอ้โห จุดโทษ 91 ด้วยนะครับ ตัวนี้ finishing เนี่ยพอได้แต่ว่ายิงไกลถือว่าดีอยู่ นะ passing vision 89 cross 87 นะ short pass 85 long pass 82 เรื่องจ่ายบอลก็ดูดีใช้ได้นะ ความคล่องตัว agility 88 นะ balance 82 react 87 ball control 91 dribbling 90 composure 90 โอ้ครองบอลสวยอยู่นะ ตรงนี้มีแค่ balance ที่แอบน้อยแต่ว่าก็ไม่ได้แย่ นะครับ ส่วนเรื่องการครองบอลความคล่องตัวดูดีอยู่ heading 69 นะครับ jumping 46 แล้วก็ลูกกลางอากาศก็คงไม่ต้องพูดถึงนะครับ แย่ๆหน่อย stamina 84 strength 91เหรอ เฮ้ย ปาเยสตัวนี้ strength เยอะจัดนะครับ trait มียิงไซก้อยิงปั่น มี flair มี playmaker มี flair pass นะครับ technical dribbler มี set play specialist เหรอ set play specialist เหรอ ไม่ค่อยเห็นนะ set play specialist มัน อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันแสดงผลยังไงนะครับ แต่ไม่ค่อยเห็นนักเตะมันมีอันนี้อ่ะ นะ แปลกดีนะแต่ trait มันมี skill ยิงครบเลยมี playmaker ด้วยสวยอยู่ เฮ้ยผมว่าดิมิทรีปาเยตเนี่ย ไม่ขี้เหร่นะกับราคาไม่เกินแสนเนี่ยเดี๋ยวไปดูในฟุตบินอีกทีราคาเป๊ะๆแต่ stat ผมว่าโอเคอยู่ strength เยอะด้วย นะครับการจ่ายบอล dribbling เนี่ย ผมว่ามันก็ถือว่าดีพอตัว ส่วนเรื่องของความเร็วกับเรื่องจบสกอร์ผมว่าเดี๋ยวใส่เคมีช่วยได้ ปาเยต เฮ้ยน่าสนอยู่นะเนี่ย นะเล่นปีกได้หน้าได้หน้าต่ำก็ได้เพราะว่าเรื่องจ่ายบอลโอเคแถมมี playmaker ด้วย skill ยิงก็ครบ สวยอยู่นะสวยอยู่นะสวยอยู่นะ สวยอยู่สวยอยู่ตรงนี้ มาเดี๋ยวผมพาไปดูเคมีในฟุตบินนะครับ <coughs> มาดิมิที่ผมขอดูตัวทองแป๊บ ตัวทอง 4 4 work rate high medium เนี่ยเห็นไหมตัวทองอ่ะ trait อ่ะ skill ปั่นไม่มีนะครับ trait เนี่ยตัวทองมีแค่4 trait เอง skill ปั่นไม่มี นะครับส่วนตัวนี้เนี่ย trait อ่ะมันเพิ่มมานะครับ เพิ่ม skill ปั่นแล้วก็เมื่อกี้ที่เราดูในเกมอ่ะมันมี set play specialist ใช่ไหมแต่ในฟุตบินมันยังไม่มีเลยนะครับเห็นปะ ในฟุตบินมันยังไม่มีเลย trait อ่ะ แปลกดีเหมือนกันนะครับแต่ว่ามีการเพิ่ม trait skill ยิงปั่นมาด้วยนะครับสำหรับปาเยตตัวนี้ ไม่ค่อยเห็นนะที่นักเตะมันมาแล้วแบบอัพ trait ให้ด้วยนะครับก็มีปาเยตมาเดี๋ยวนี้ ส่วนเคมีก็ เป็นผมผมก็ใส่ hunter อ่ะไม่คิดเยอะเลยอันนี้นะเพราะว่าการจ่ายบอลกับการเลี้ยงบอลอะไรผมว่ามันพอแล้ว นะครับแล้วก็ strength มันก็เยอะเดิมๆ91ใส่ hunter ไปเนี่ยเล่นหน้าเล่นกลางรุกสบายนะปาเยต ราคาเนี่ย 72,000 เห็นไหม ตอนนี้พวกตัว rate มันไม่ได้แพงมากนะครับตอนนี้ ตัว rate ราคามันถูกอยู่ ผมว่าตัวนี้เนี่ย ผมอาจจะร่วมกิจกรรมด้วยน่าจะสอยมาเล่นหน่อยนะปาเยต stamina อะไรก็ดูดีใช้ได้นะครับกับราคา 70,000 เนี่ยทำมาเล่นสนุกสนุกได้ นะครับ โอเคโอเคเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมทำด้วยนะครับ <coughs> มาทีนี้เราจะย้อนกลับมาทำแพ็ค 85 double upgrade นะครับ ดู rate ไปด้วยกัน อ่ะเรียบร้อย 85 double upgrade <coughs> ขอตัว winter มาสักใบใครก็ได้ ใครก็ได้ตรงนี้ ใครก็ได้ขอสักใบ มา เฮ้บ มา เฮ้ ลูเบเกอร์เหรอ CDM เป็นฟิลิป 87 เดี๋ยวนะ ไส้ในบูตเกต 85 โอเค ก็ยังไงขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาดูคลิปอัปเดตเราวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับผม